แอมโอเค ก็สวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับพวกผม MRHot Gamer นะครับวันนี้ก็เป็นของทางด้านวันที่ 13 วันอาทิตย์นั่นเองคลิปที่ผมอัดตอนนี้ก็ประมาณบ่ายหนึ่งนะครับผมก็เพิ่งตื่นได้ไม่ค่อยนานเลยนะครับวันนี้ผมก็มาอัดคลิปนะช่วงนี้ผมน่าจะทำบุญทุกเช้านะครับก็น่าจะแบบว่าเพลียๆนะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไร ผมจะมารีวิวของบิสกิตดีครับก็ผมบอกไปยังว่าผมอยู่ในเกมไลน์เกมหรือว่าเกมถีนะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆบิสกิตที่ผมจะมาเล่นนะครับเป็นเซตนี้ครับเป็นเซตที่เรียก land ได้ค่อนข้างโคตรไวนะครับเพื่อนๆผมจะใช้คำว่าโคตรไวนะครับเป็นเซตที่ผมเนี่ยไม่มีโดรนก่อสร้าง ผมก็เลยยืม ID นะครับของทางด้านคุณต้นฉบา27มานะครับจริงๆอ่ะถ้าผม มีผมก็น่าจะรีวิวนานแล้วไงแต่ผมไม่มีไงประเด็นครับก็เซตนี้เป็นเซตที่ผมคิดไว้ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่มันมาปุ๊บผมก็คิดว่าเอ้ยใส่กระโดนก่อสร้างเนี่ยกลับมาจุดสตาร์ทเนี่ยมันจะสร้างได้เปล่ามันทับหรือเปล่าหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันทับนะครับอะไรอย่างนี้นะแต่ผมลองแล้วไม่ทับนะครับปรากฏว่าไม่ทับนะครับมันออกพร้อมกันนะครับเพื่อนโอเคก็เลยเป็นเซตที่เรียก land ได้ค่อนข้างไวเนี่ยผมน่ะมารีวิวช้าไปหรือเปล่านะสำหรับทางด้านเซตนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นของทางด้าน ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมขอเล่นด่านแผนที่ arena ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะปังหรือพังนะถ้าเจอสายล้มนะผมก็คิดว่าน่าจะลำบากนะครับ <laughs> แต่ด่านนี้มันน่าจะเจอสายล้มอยู่แล้วปะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะ เจอในวนาครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
สำหรับน้องบิสกิตนะครับก็เป็นน้องบิสกิตธรรมดานะครับผมคิดว่าในอนาคตน่ะอาจจะมี Dark บิสกิตหรือว่าบิสกิตที่ถูกปลุกมาให้ตามหาแน่นอนนะครับก็น่าจะตามหาประมาณ S2 3 ใบนะครับ S ถึง2 3 ใบแล้วก็นำไปแลกของท่าน Dark ไม่ก็เป็นของทางด้าน บิสกิตที่ถูกปลุกนะครับก็น่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ผมบอกเลยว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ให้หาดีไหมถ้าใครที่ต้องการที่จะลองเล่นก่อนนะครับหรือว่า อยากลอง buff ด้วยนะครับก็หาก็ได้นะเวนนี้นะครับใครที่มีเพชรเยอะผมแนะนำให้ หามาเล่นได้นะครับ ไม่ว่ากันสำหรับใครที่มีเพชรน้อยผมก็คิดว่าเก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ
ตาฉันแล้ว
สำหรับ skill มันอ่ะก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋านะโอกาส 60% ชาร์จพลังงานนะครับก็คือเป็นบนหัวแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมเนี่ยนะครับตรงเมาส์ผมเลยนะครับจะเป็นบนหัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อเริ่มต้น turn อ่ะโอกาส 54% นะครับวิ่งไปยังพื้นที่ที่ต้องการ 6 ช่องเพิ่มระยะการเคลื่อนย้ายด้วยตามที่ชาร์จนะครับสูงสุดได้ประมาณ24 ช่องหรือเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ไม่ออกครับประเด็นนะไอ้ skill นั้นอ่ะมันออกยากนั้นเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ ดูกันนะเพื่อนๆ เป็นการ combo นะครับวิ่งตาหนึ่งครับได้ถึง3 land นะเพื่อนๆบอกเลยว่า เป็นอะไรที่โหดมากนะครับเซตนี้นะลองมาใช้กันดูได้ฮะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะไม่วิ่งฮะ ขอ4ได้เปล่า โอเค4ได้ครับ เพื่อนผมบอกเลยว่าเซตเนี่ยเป็นเซตที่ค่อนข้างโหดนะครับเพื่อนๆดูนะ อ่ะไม่ออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
และมาดู skill ที่ 2 กันดีกว่า เมื่อผ่านจุดสตาร์ทเนี่ยโอกาส 80% สร้าง landmark และ รับ 5 เท่าของเงินเดือน 2 ครั้งนะครับ ก็เป็นของทางด้านสร้าง landmark 2 ที่ แล้วก็เป็นของทางด้านรับเงินเดือนเนาะแล้วก็เป็น รับการ์ด recharge นะครับ 40%เมื่อตกเมืองตัวเองเนาะ ก็เป็นของทางด้าน skill ที่ค่อนข้างมา combo ผสมผสานกันเลยนะครับเพื่อนๆตามนี้เลย ผมขอ recharge ก่อนแล้วกัน
ที่ที่จะย้าย
อ่ะไม่รีครับ ใหม่รอบนึง ผมจะยังไม่รีบจบนะครับเพื่อน ผมจะลองเรียก land นะครับ ว่าจะได้ land เยอะขนาดไหนครับ
8
เพราะว่าเจอกับตัวละครที่ ไม่ค่อย โหดเท่าไหร่นะครับ ก็ลองเล่นกันก่อนได้ แต่ผมบอกเลยว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
มีโอกาสที่ผมจะแพ้เขาเยอะเหมือนกันครับอ่ะ skill เริ่มต้น turn ออกนะครับเพื่อนเห็นปะมันจะเป็นรถแบบนี้ครับ เราก็จะแง้นๆไปได้ครับ แบบนี้เอง เห็นปะ และเมื่อเราอ่ะขึ้นรถนะครับ เรามาตกเมืองอ่ะเราก็สามารถรับการ์ด recharge ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็บอกเลยว่าเราขึ้นรถมาเอาการ์ด recharge ก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมประมาทไม่ได้นะ ตัวเนี่ยมันทำให้ผมแพ้ในลีกหลายตานะครับในวันนานะ
ที่ที่จะย้าย
อ่ะขอวิ่งสิ และ 80% ไม่ออกครับ เอาใหม่เอาใหม่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
และวิ่งครับ สุ่มสร้างตัวไหนเอ่ย และสุ่มสร้างตัวนู้นครับ และสุ่มสร้างอีกหรือเปล่า และสุ่มสร้างพื้นที่ว่างครับไม่ใช่พื้นที่ว่างหรือพื้นที่ที่เราเป็นสามหลังอยู่แล้ว skill ของน้องเนี่ยผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้าง ดีมากนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังน้อยไปเพราะว่าเป็นบิทแค่บิสกิตธรรมดานั่นเองนะครับเพื่อน ถ้าเป็นบิสกิตที่ถูกปลูกหรือว่าดาเนี่ยเปอร์เซ็นต์น่าจะเยอะกว่านี้ค่อนข้าง เยอะกว่านี้ครับอ่ะใช้คำว่าค่อนข้างเยอะกว่านี้เลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ผมเป็นหวัดนะเพื่อน
ตาฉันแล้ว
นอนดึกอ่ะ <laughs> นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าอ่ะ
Double 2พิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะ recharge เห็นแล้วครับ recharge เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% เนาะก็ ค่อนข้าง น้อยมากเลยนะสำหรับ recharge นะอ่ะแต่ผมลองวิ่งดูนะครับ ว่าจะสุ่มสร้างจนจบเลยหรือเปล่า และวิ่งครับและสร้างเลยไหมเอ่ย ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
และยังไม่ใช่ครับ และเคลื่อนย้ายผมอ่อนนะผมขอ ตรงนี้แล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่
ผมจะแบบว่าสุ่มสร้างจนชนะนั่นเองนะเพื่อนๆอ่ะมาดูกันนะว่าจะสุ่มสร้างหรือเปล่าครับและปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มสร้างครับเพื่อน โอ้โหบอกเลยว่าเซตนี้ค่อนข้างโหดมากนะครับ อ่ะแหมเดี๋ยวไม่เห็นภาพเลยครับเดี๋ยวเราไปดูของทางด้านด่านใหม่กันดีกว่าครับเพื่อนๆอ่ะครับ ด่านใหม่ อ่ะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเพื่อน บอกเลยว่าตัวละครเนี่ยมันเล่นค่อนข้างมันนะถ้าใครที่ทำเอามันเฉยๆนะครับแต่ถ้าใครที่จะทำมาเพื่อเล่นยาวๆเนี่ยมันก็เล่นยากนะเพราะว่าหมดปั๊บเนี่ยผมว่ามันก็กากลงเยอะเลยครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
อ่ะเจอกับของทางด้านจอยครับเป็นเซตที่
Double
ค่อนข้างโหดนะผมขอดู skill แป๊บนึงอ๋อเป็น skill แบบว่าพระสุทนนะครับเป็นเซต เขาเล่นไงล่ะ
การได้มาสำเร็จ
ที่เขาเล่นกันสมัยก่อนเลยเป็นเซตน่ะนะครับเจอดักหลุมแล้วชิบหายแล้ว อันนี้ผมคิดว่า
Double 2
เซตที่ใส่มาน่ะ น่าจะเป็นของทางด้านหลุมดำมากกว่า jetpack นะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนดักหลุมแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
การได้มาสำเร็จ
แต่ผมไม่เป็นไรผมมี jetpack 2ครั้งนั่นเองเพื่อนผมวิ่งได้ยาวนะ ก็ของเราไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเรามี recharge ด้วยนะครับก็เล่นได้ยาวๆอยู่นะ
3ตาฉันแล้ว
อ่ะไหนลองดูสิ
Double 4ขโมยสำเร็จ
และขโมยลูกอมฮะและมาจุดสตาร์ทครับติดของทางด้านหลุมดำนะครับ
การได้มาสำเร็จ
แต่เรายังวิ่งได้อยู่นะเพื่อน
ขโมยสำเร็จ
อ่ะและขโมยอีกรอบหนึ่งฮะ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
และสร้างครับบอกเลยว่าแลนผมเยอะมากนะเพื่อน
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
และ recharge หรือเปล่าครับมาดูกัน
ชิโย
ไม่ดีนะโอเคไม่เป็นไร
10
รีมันแค่เท่าไหร่นะ40 เปอร์นะเพื่อนไม่ต้องแบบว่าไปสนใจอะไรมันมากเลยครับเพราะว่ามันรีน้อยมาก
การได้มาสำเร็จ
สร้างหลุมอีกหรือเปล่า สร้างหลุมนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่กลัว ผมมี jetpack ยังไงล่ะ
ตาฉันแล้ว 8
แบบนี้ก็กลัวอยู่นะถอยไปนะ
ชิโย
ผมมีลูกอม3เม็ดนะครับเพื่อนๆอาจจะชนะลูกอมได้ง่ายเลยครับด่านนี้ เลเวล10มาฮะ
10 เจ๋งอะ
และเข็มออกครับเพื่อนๆโอ้โหเข็มนี่บอกเลยว่าใช้ดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ
12ขโมยสำเร็จ
และผมโดนขโมยลูกกวาดไปแล้วไม่นะ
การได้มาสำเร็จ
ลูกกวาดผม <laughs> ผมจะนั่งรถยันๆนะเพื่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24น่าจะนั่งรถมาตรงนี้ได้นะคิดว่า
การได้มาสำ
โอ้ลูกอมเขาไป4 อันแล้วเพื่อนผมต้องรีบขโมยแล้ว ไม่นะลูกอมผม <laughs> จะแพ้ลูกอมไม่ได้นะ และผมยันมาครับเพื่อน แล้วขโมยลูกอมหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจขโมยเปล่า
ขโมยสำเร็จ
ขโมยครับโอเคสวยเลยนี้ และแปลนี้ติดครับ แล้วก็จะ recharge อย่างเดียวนะเพื่อน
ฟังก์ชันพิเศษ
ปั๊บ ไม่ recharge เลย มันสอนไปแล้ว มันสอนได้นะครับ recharge ไหมเอ่ย อ่ะไม่รีครับ ลนจนกว่ามันจะรีนะจริงๆอ่ะผมอ่ะ
ตาฉันแล้ว
สร้างเมืองผมว่าจบได้เลยนะ <laughs> ถ้าจะมาลุ้น
Double
recharge แต่ผมทอยสร้างเมืองจบดีกว่าอ่ะแล้ว recharge ครับเพื่อนๆและมาแล้ว
ตาฉันแล้ว
เป็น10แล้วกัน10ได้ไหม10ได้นะฮะ เราจะวิ่งอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อน
การไม่มาสำเร็จ
และขโมยลูกอมอีกฮะ
ขโมยสำเร็จ
และเจ๊เพชรผมจะมาหรือเปล่ามาครับ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เราก็วิ่งอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเพื่อน ปั๊บ
การไม่มาสำเร็จ
และสุ่มสร้างคราวนี้จะปิดเกมเลยหรือเปล่าและ
การไม่มาสำเร็จ
ไม่สร้างครับโดนไม่ติดนะถ้าโดนติดอ่ะผมบอกเลยว่าน่าจะปิดเกมได้เลยนะครับเสียดายนิดนึงคือโดนไม่ติดนะ
9
และ9ครับมาขโมยลูกอมผมคืนแล้ว
ขโมยสำเร็จ
12ไปลูกพ่อ ได้อยู่
12
เราจะมาตรงนี้อะเราจะมาขโมยลูกอม
ตาฉันแล้ว
ไม่นะ
4
recharge หน่อย ปั๊บโอ้โหไม่ออกเลย <laughs> recharge มันหวังผลได้ค่อนข้างยากนะเพื่อนผมบอกเลยว่าใครที่จะหวังผล
11
recharge นะครับก็ ยากยากยาก แล้วสร้าง land ครับ
การไม่มาสำเร็จ
สร้างลูกอมไปก่อนนะครับสีทองอยู่ตรงร้านไอศครีมนะ
ตาฉันแล้ว
และเคลื่อนย้ายอย่างนั้นผมออกเลยครับผมมาตัวนี้แล้วกัน มา แต่เมื่อกี้เพื่อนๆได้ยินเสียงเด็กน้อยผมปะ
3
<laughs> เด็กน้อยข้างบ้านครับเขาแบบเสียงดังมาก
การเลือกฟังก์ชันพิเศษ
<laughs> ช่วงนี้ และยังไม่ออกครับโอ้โห recharge ผม คือผมแพ้ผม
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไม่เป็นไรนะครับที่จริงผมจบได้นะเพื่อนๆแต่ผมจะ recharge เน้นๆเล่นนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเรามาเล่นเอาฮานะรีวิวนะครับเราไม่ได้กะมา
12
ชนะโดยตรงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเนี่ยผมจบได้นานนะจบที่เมืองน่ะ แต่ประเด็นคือมันไม่จบเนี่ย <laughs> ประเด็นคือผมไม่จบผมจะ recharge เนี่ยล่ะเพื่อนๆผมจะโดนขโมยลูกอมแล้ว
12 ขโมยสำเร็จ
ไม่นะ ผมจะแพ้ได้เนี่ยเพื่อนๆ และ 8ครับ
8
มันไม่ recharge ให้ผมเลยวะ มัวแต่ recharge จะตายแล้วน่ะ จะแพ้เอาแล้ว ถ้าทอยออก5นี่คือจบเลยนะ
ตาฉันแล้ว
มัน 2หน่อย ขอ recharge ได้เปล่าอ่ะเคลื่อนย้ายครับงั้น Recharge เถอะ
เสี่ยงดวง
เออ recharge แล้วนะครับ มา6ครับ6โอเคเบิ้ล6ด้วยครับสวยเลย
Double การได้มาสำเร็จ ยึดเมืองได้แล้ว
และจะสุ่มสร้างตรงไหนเอ่ยและขโมยลูกอมก่อนครับ
ขโมยสำเร็จ
และจะเพชรออก หรือเปล่า
ใช้การป้องกัน
ได้มา
โอ้ยไม่ออกเหรอ
เลย
2P
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ชิบหายละ ดีนะไม่ตัดการ์ดครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวผมขอวิ่งแล้วกันครับผม อยากวิ่ง <laughs> คุณต้นก็ไม่ด่าบ้าง 2B
ขโมยสำเร็จ
และตรงนี้ก่อนนะครับ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
การได้มาสำเร็จ
รู้สึกว่า skill จะไม่ออกเลยนะ skill นั่นน่ะเพื่อน skill อะไรวะ โดนนะครับโอเคก็ชนะไปที่เรียบร้อยครับเกือบแพ้เหมือนกันผมนี่ติดเล่นเหลือเกินนะที่จริงผมไม่เชิงติดเล่นหรอกผมจะ รีวิวของทางด้านประสิทธิภาพว่ามันจะดีต่อการหาหรือเปล่าเนี่ยครับก็บอกเลยว่ามันก็ก้ำกวงนะครับเปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ถ้าถามว่าเล่นสนุกไหมผมบอกเลยว่าเล่นสนุกมากสำหรับตัวนี้นะครับก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับน้องบิกิตนะครับขอบคุณในดีของสำหรับทางด้านคุณต้นฉบา27ด้วยนะครับผมขอเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันจริงๆอ่ะผมคิดว่าใส่หลุมดำมาจะ work กว่านี้นะครับแต่ถ้าไม่มีหลุมดำแต่ถ้าไม่มี jetpack อ่ะผมจะบางนะครับเพราะว่าผมใส่หมวกสงกรานต์มาแทนหมวกไทเทหรือว่าหมวกป้องกันนั่นเองนะครับเพื่อมาเจอของทางด้านสายวิกเหมือนกันสายนี้ก็เป็นเซตที่เล่นขำๆแล้วกันเป็นเซตที่เรียก land ได้ค่อนข้างไวนะครับเล่นขำๆเนาะโอเคนะครับก็ถามว่าใช้งานจริงได้ไหมก็ใช้งานจริงได้นะถ้าเปิดก่อนนะครับถ้าเปิดที่หลังก็เรียบร้อยนะโอเคไปละสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเจอกันนะผม